กลางวงล้อมศัตรูนับหมื่นขงเบ้งกลับสั่งเปิดประตูเมืองแล้วนั่งดีดพิณอย่างสงบเขากำลังยอมตายหรือกำลังวางกับดักในใจของศัตรูหลังศึกเฉินชางขงเบ้งพ่ายถอยเข้ามาในเมืองเล็กชื่อซีเฉิงกำลังพลเหลือเพียงหยิบมือเมืองไม่มีทหารป้องกันขณะเดียวกันแม่ทัพใหญ่ซือหม่าอี้ยกทัพมหึมาล้อมไว้โดยรอบทุกคนในเมืองหวาดหวั่นแต่ขงเบ้งกลับสงบนิ่งเขาสั่งเปิดประตูทุกด้านห้ามส่งเสียงห้ามเตรียมศึกเพียงจุดธูปแล้วนั่งดีดพิณอยู่บนหอรบเสียงพิณแผ่วเบาลอยไปกลางลมสงัดเมื่อซือหม่าอี้มาถึงเห็นเมืองเปิดโล่งไม่มีป้อมไม่มีทหารบนหอรบมีเพียงขงเบ้งผู้เดียวนั่งดีดพิณอย่างใจเย็นแม่ทัพผู้รอบคอบถึงกับชะงักเพราะไม่มีใครกล้านิ่งเช่นนี้หากไม่มีกับดักรออยู่ข้างในเขาสั่งถอยทัพทันทีขงเบ้งรอดศึกโดยไม่ต้องยิงธนูสักดอกเดียวนี่คือกลศึกเมืองว่างกลซ่อนตัวท่ามกลางศัตรูใช้จิตชนะกำลังขงเบ้งเข้าใจดีว่าเมื่อศัตรูแข็งแกร่งเกินจะต่อสู้จงทำให้เขากลัวสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่มนุษย์หวาดกลัวที่สุดไม่ใช่อาวุธหรือไฟแต่คือความสงบที่เกินจริงบางครั้งการหนีที่ดีที่สุดไม่ใช่การวิ่งแต่คืออยู่นิ่งให้ศัตรูกลัวเพราะคนที่ใจนิ่งในยามคับขันคือคนที่ควบคุมศึกได้ทั้งหมดในความนิ่งคือกลศึกสูงสุดในความสงบคือชัยชนะที่ไร้เสียง